เกมแล้วครับผมครึ่งหลังครับตะแบกเจอบ้านขวาวครับ
คุณท่าน สมพงษ์ผิวฉลาดนะครับนายกเทศมนตรีตำบลขวาวศรีนครินทร์นะครับที่ได้จัดการแข่งขันขึ้น
สีแดงบ้านขวาวครับสีเขียวกับบ้านตะแบกครับผม
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดแล้วนะครับ
ตะแบกขึ้นนำครับสองศูนย์
เอาละครับมาชมฟุตบอลกันต่อครับ
ฟุตบอลแม่บ้านครับ
ตอนนี้อยู่ในแดนของ
สนุกครับผม
ขวาวนะครับ
โอ้โหท่าสูงครับ
นี้ไป
ยกข้าวสูงครับไม่เป็นไรครับ
ตะแบกจะได้ทุ่ม
ธรรมชาติครับตามธรรมชาติ
เอาตะแบกได้ทุ่ม
กองเชียร์ตะแบกครับ
โดนขวาวออกนะครับลูกนี้
ตะแบกทุ่มขึ้นไปครับผม ตะแบกทุ่มเข้ากลางไปแล้วจะยิงไหมครับ
เข้ากลางให้หมายเลขสิบสามนะครับ
จะยิงไหมเปิดเปิดไปแล้วครับผมวิ่งแล้ว
สามยังไงส่งไปลูกนี้หมายเลขสิบเก้าหมายเลขยี่สิบสองแย่งกันเอายังไงถึงไหมเอ่ยสกัดตูเคลียร์มา
มาแล้วครับ
เคลียร์ออกมาเอายังได้อยู่
ไม่ยิงครับยิง ยิงโอ้ย
หมายเลขสิบสามทันไหมเอาไม่มีไม่วิ่งไป
ยิงไม่ทันตามทัน ยิงโอ้ย ยิงเข้ามือ
เตะไอ้ผู้รักษาประตูใช่งั้น
งัดเข้ามือเฉย
เอาละครับมา ลูกนี้เตะขึ้นมา
ฮึม โอ้โห โอ้ย
โอ้โหนะครับ
มีแรงเท่าไหร่อัดให้หมดครับ
อย่างไรที่ขวาครับ ยี่สิบสามตะแบกแย่งมา
ครึ่งหลังครับกีฬาครึ่งหลังครับกีฬา
ส่งมาหมายเลขสิบสาม
โอ้โห กีฬาแม่บ้านครับ
หมายเลขสิบสามมองดูเพื่อน
ไปแล้วครับสีแดงมันขวาครับมาไม่เจอสียา หลุด โอ
เอาตัวขวางครับ
้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ลูกนี้ เตะขึ้นมา
โอ้
ถึงไป อยู่ข้างในก็ดีแล้วมายืนฟังคนภาคซะงั้น
สนุกครับ ไม่มีมันยาครับผม
เอาละครับ
ธรรมชาติล้วนๆ
โอ้โห
ธรรมชาติล้วนๆ
ครับน่ากลัวหมายเลขยี่สิบสี่นี่ แกเงื้อแต่ละครั้งนี่ครับ
ธรรมชาติครับผมมันไม่ไม่ไม่มีมันยาครับ
บอลครับ
เล่นตามธรรมชาติครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม
สาม
ยิงโอ้ โก้โก้โก้ สามเลยครับตะแบก
โอ้โหครับ
โอ้โหของเชียร์สะใจครับ
สามประตูต่อศูนย์
สามศูนย์แล้วครับ ตะแบกขึ้นนำครับ
ครับคุณ
ครึ่งหลังครับ
อำนาจนะครับสามลูกแล้วหกร้อย ขอขอบคุณนะครับ ไม่ต้องห่วงครับยังมีตามมาอีก
มีอัดฉีดครับมีอัดฉีด
อุตส่าห์ เอาน้อยๆแล้วลูกละสองร้อยโดนไปสามเม็ดแล้ว
เปลี่ยนตัวครับ
โอ้สี่แล้วเนาะใช่ไหม
เปลี่ยนตัวครับ เบอร์สิบสี่ลงครับผม สนุกครับไม่มีมัญญาครับธรรมชาติล้วนๆครับ
สามลูกแล้วครับ
<laughs> โอ้วิ่งใส่ลูกบอลอย่างเดียวครับฟุตบอลแม่บ้านไม่เหมือนวัยรุ่นก็จะ
เตะขึ้นมาครับ
ซีเรียสนิดนึงครับอันนี้ฮาเฮฮาครับฟุตบอลแม่บ้านก็จะเฮฮาสนุกครับ
ไม่ผ่านครับโอ้โหทาง ตะแบกนี่แกยืนดีครับหมายเลขสิบสามเตะขึ้นไป
โอ้โห จุดพลุโอ้โห
โอ้ยเอาจะโมงหรือจะตีศอก
<laughs>
โอ้โห
คิดไม่ออกครับตีศอกไว้ก่อน
เตะออกข้างครับนี่ฉลาดครับถ้าเตะตรงไปเดี๋ยวผู้ต่อสู้ได้
อ่าเปิดมาเลยครับผม
นี่ ขวาวทุ่ม
เอาละครับทุ่มมาครับขวาครับโอ้โห
ลุกมาครับ โอ้โห ก้านคอเลยนะเนี่ย
ไม่มีเป่าครับปล่อยธรรมชาติกับการสบการบอกสบายมาก
ไปด้านหน้าครับ
บันขวาขึ้นแล้วครับ
ลำเลียงบอลมองดูเพื่อนเตะมาให้หมายเลขสามหมายเลขสามมองดูครับตอนนี้สีแดงขึ้นไปแล้ว
ขวาครับผมขวาขึ้นมาเลยครับผม ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เขี่ยวโอ้โหเต็มที่เลยครับไอ้
เอา เอา
โอ้โห เอ้
โอ้ขึ้นมาครับ
ยทะลุแล้วครับ ทะลุไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผมเลี้ยงขึ้นมาแล้วครับผม
โอ้โหเลี้ยงไปเองครับหมายเลขยี่สิบสามเลี้ยงไปเองหมายเลขสี่ทำหน้าพอดีเตะแป๊กครับลูกนี้มันแป๊ก
ไปแล้วครับผม โอ้โห โดนตัดเกมนิดนึงครับ โดนตัดเกมครับโอ้โหโอ
ยืนอกยิงมาโอ้โหยังได้ครับสกัดได้ครับขวาว
้ ไม่ กองหลังครับกองหลังขึ้นมาแล้วครับ
ขวาลำเลียงบอลขึ้นมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆมา
กองหลังขึ้นมากองหน้าเลยครับ
มองดูเพื่อนครับลูกนี้ว่ายังไง
ลำเลียงขึ้นมาเอง หมดแรงครับ <laughs> ไปต่อไม่ได้
แทงมาให้กับหมายเลขสี่ลูกหลุดมาอ้าว
โอ้โหตัดไปเลยครับ
หมายเลขยี่สิบสี่ ยังได้ที่ขวาว ยังได้ที่ขวาวหมายเลขสิบเอ็ดลูกนี้ ขวาวได้ทุ่ม
กีฬามหาชนครับ ปีละครั้งครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จ โอ้
ไปยืนรอเลยครับจะเปลี่ยนตัว
มีกิจกรรมฮะกิจกรรมฟุตบอล
สิบเก้ามาพักผ่อนนะครับขวาว แล้วผมจะ เออบอกสิบสามสี่นางนางแล้วผมจะรู้ไหมว่านางไหน
เน้นเฮฮาครับผม เบอร์สิบเอ็ดครับ
เดี๋ยวให้ลูกตายให้ลูกเสียชีวิตก่อน แต่ขึ้นมาเอาลูกนี้ล้ำหน้าครับ
มาแล้วครับผม
ล้ำหน้าสองตำแหน่งนะครับ เข้าไปเลยครับ สิบสามครับ สิบสามบอกพักก่อนครับแหม
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
โอเคสิบสามออกสิบเอ็ดเข้า เตะขึ้นมาครับลูกนี้ล้ำหน้า
บอลขวาเตะขึ้นมาครับบอลขวา อืม
เตะออกข้าง
จะลำเลียงขึ้นมาครับ จะผ่านสีเขียวได้ไหมอ้าวผ่านไม่ผ่านตะแบกครับ
เสื้อแดงยืนกับอกข้างตัวถอยด้วยนะครับใส่เสื้อแดง
ตะแบกครับผมตะแบก อืมอ้าว
รู้ตัวไหมเนี่ยยืนกอดอกอะ
ไปแล้วครับตะแบก
ออกครับเสื้อแดงออกครับนี่หนอ
อ้าวขาอ่อนครับ ไปแล้วครับสงสัยจะได้อีกหนึ่งลูกครับ
<laughs> กำลังตั้งใจเชียร์ครับ
โอ้โห
เปิดเข้ามาครับลูกนี้
ผลักไม่แรงไม่เป็นไรครับ
ลำเลียงขึ้นมาครับขวาวครับ
ธรรมชาติครับ
ยังไม่หมดเวลานี่ครับปล่อย ส่งไปส่งไป
อ่ามันทันไหมฮะ โอ้โห
นี่ ตะแบกส่วนมากจะเล่นตูมเดียวครับสวนทันที โอ้โห น้ำหนักช่างเมื่อเช้า <laughs> ขวาวจะได้ทุ่ม
ขวาวสีแดงครับผม
นั่นแน่
มาแล้วมาแล้ว
มีทุ่มอย่างนี้ ก็ทุ่มให้สุดแขนครับไม่ใช่ทุ่มด้านข้าง อ่าเปลี่ยนทุ่มครับตะแบกทุ่ม
ตะแบกเบอร์สิบสองจ้ะ
เปลี่ยนตัวครับผม
ตะแบกเบอร์สิบสองจ้ะ
ตะแบกเบอร์สิบสองมาซ่อมก่อนนะจ๊ะ ปากแดงเชียว
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
เวลาอยู่บ้านแล้วปากซีดซีด
มาแล้วมาแล้ว
อ่าเชิญครับหมายเลขสองลงไป ไม่ไรครับไม่อยู่กับเราเราเซลได้ครับ เอาตัวไหนบ้างครับบอกด้วยนะครับ เอา เอาใครรู้ตัวมายืนรอแล้วสอง ขวา
<laughs>
ถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกเดี๋ยวดูก่อน
บรรยากาศครับประมาณนี้ครับผม
เอามารับสภาพแล้วหนึ่ง
เปลี่ยนเท่าไหร่ก็ได้ครับผมเปลี่ยนตัวตามสภาพครับ
เอาขาดอีกหนึ่ง
ไม่รู้สึกว่าไหวก็ออกมาครับผมไม่เน้นไม่เน้นกติกาครับเน้นฮาอย่างเดียวครับ
เอาทางนี้จ้า อ่าเชิญจ้า
เน้นกิจกรรม
ออกไปเลย โอเคครับ ไป
ออกเท่าไหร่ก็ได้ครับ
โอ้
มากี่คนก็ได้ครับนักกีฬา
ลงไปเองสิ เวลาสอนเขาแล้วเก่งจัง อืม เอา เบอร์สิบตะแบกแม่มียกหลบครับแม่ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
โอ้ยหนาวอากาศหนาวปากแตกเลยครับ
เปิดมาอ้าวลูกหลุดมาแล้วครับว้าว หมายเลขยี่สิบลูกนี้
สามศูนย์ครับตะแบกขึ้นนำครับ
ตะแบกจะได้ทุ่มนะครับ
ครึ่งหลังครับผมน่าจะชนะครับ
ตะแบกทุ่มครับ อ้าวตะแบกทุ่มมายืนเฉยเอา
บรรยากาศ
เอาตะแบกทุ่มนะ เอา เอาเปลี่ยนก็ได้เอาขวาทุ่มเอา เออนี่ไม่ทุ่มสักที
<laughs>
นี่สมน้ำหน้า
เน้นหาครับเน้นหา